สวัสดีจ้า วันนี้หมอนมาบ้านเพื่อนนะคะ บ้านเพื่อนคนไทย ก็จะพามาเดินชมสวนเขาก่อนเนาะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านหมอนเลยค่ะ แต่ไม่เคยมาสักที แต่วันนี้มีโอกาสมากินข้าวก็เลยมาถ่ายสวนให้ดูนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ มีพื้นที่กว้างมากๆเลย แล้วก็ ลูกสาว อันนี้ลูกสาวเพื่อนนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เป็นกันเองมากๆเลย น้อง friendly มากๆค่ะ ยิ้มตลอดเลย น่ารักมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนเขาก็จะปลูกต้นไม้ ต้น ผัก ไทยบ้างนะคะ สวยค่ะ พื้นที่บ้านเขากว้างมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ น่าอยู่ค่ะ น่าอยู่ เดี๋ยวหมอนจะเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวจะพาไป say hello เพื่อนๆคนไทยนะคะ แล้วก็ ไปดูซิว่าวันนี้สาวๆทำอะไรกันกินนะคะ
สวัสดีจ้า หมอนศรี Channel จ้า มื้อนี้หมอนมาบ้านเพื่อนนะจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่พี่เมย์นะคะ อันนี้น้องพึ่งจ้า อันนี้น้องเอ็มค่ะ ไปไหนน้องเอ็ม <laughs> อันนี้ลูกสาวน้องพึ่งจ้า สวยมากเลย อันนี้ลูกสาวของน้องลิน <laughs> บ้านเขาสวยมากเลยค่ะ ดู สวนก็กว้างมากเลย มี6ห้องนอนนะคะ หมอนสีเดินสำรวจเรียบร้อยแล้ว
บ้านสวยมากเลยค่ะ
บ้านสวย อันนี้เป็นห้อง ดินเนอร์นะคะ สามารถจัดปาร์ตี้หรือว่า
อันนี้ก็ปลูกเองเหรอ
ทำเพลงอะไรก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูเมนูของเราวันนี้นะคะ สาวๆทำ อันดับแรกเลยขนมจีนขาดไม่ได้ นี่ค่ะซุปเปอร์ตีนใครชอบตีนนะคะ
เดี๋ยวเปิดให้ดู
<laughs> อาหารเยอะแยะเลยค่ะ
ส้มตำ
น่ากินมากๆ อันนี้ส้มตำฝีมือ สาวสวยนะคะ จากภาคใต้เนาะ
ไอ้นั่นไอ้นั่น
สาวใต้นะคะ <laughs> สาวใต้ตำส้มตำแต่ว่าฝีมืออร่อยแน่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงหมอนขอตัวกินข้าวกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ก็จะกินไปเม้าท์มอยกันไปตามภาษาผู้หญิงนะคะ อาหารแซ่บทุกอย่างเลยค่ะ กินแบบ จุใจมากๆเลยค่ะ เจ้าของบ้านทำกับข้าวเยอะมากๆค่ะ ทำเหมือนกับจะกินประมาณ 20 คนเลยค่ะ
นี่นะคะ บ้านเขา บ้านสวยค่ะ บ้านกว้างมากเลยหกห้องนอน นี่เรามาทักทายเจ้าของบ้านนะคะลินค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่บ่ห่างกันเนาะ
อยู่บ้าน อันยังบ่ถึง5 นาที
ถามไปถามมาอายุเท่ากันอีกพี่น้อง40 40 40 41ย่าง42เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าหมอนสีมีผมหงอกก่อนค่ะ อันนี้
นี่ก็งอกแต่ว่าหลาย
เป็นมูลมรดกแม่ให้มา ผมหงอก แต่นี่เขายังหน้าเด็กๆอยู่เนาะจ้ะหน้าอ้อๆอยู่
มันไอ้นี่แล้วอ่ะ
อิ่มแล้วจ้า สาวๆพากันอิ่มแล้ว
มันต้องไอ้นี่
ดูขนมจีนเหลือตั้งเยอะจ้า
เออมันต้องเอาไปต้องห่อ
ของกินเยอะมาก กินไม่หมดเลยจ้ะ
เจ้าจี
โอ้
you take picture
a lot.
ห่อกลับเลยเด้อ
อันนี้เจ้าบ้านนะคะ เจ้าบ้านล้างจาน อันนี้ของซิจูจี เราเป็นผู้ถ่ายวิดีโอนะคะ ไม่ได้ล้างถ้วยกับเขา อันนี้น้องพึ่งจ้า น้องพึ่งคนสวย เดี๋ยวไปถ่ายพี่เมย์กัน ไปยัง
มาให้ทำอะไรมั่ง
ไปยัง
Every year for sale. So she get free.
ดอกไม้สวยสวยจ้ะ
พี่เบย์เอาจานหรือยัง
Happy about that.
เนี่ย
Can I do? You know, I must.
ทีวีจอใหญ่มา
<laughs>
ก
You be alright because
พี่เบย์
you listen to your mom. นี่เลยนะอันนี้ต้องเปลี่ยนน้ำไม่ล้างแก้ว
ต้องเปลี่ยนน้ำเออ
พี่เบ
เออ
ใช่
ย์
มีจ้า
มานี่
ต้องต้มน้ำพึ่งเลย
น้ำย้อย
เจ้าจีชอบแคมเมรา
ฮัลโหล
อันนี้ลูกสาว ลูกสาวเจ้าของบ้าน
พี่ไม่เอามะเขือมะเขือมากินบ่
มะเขือซุปมะเขือบอก
นี่ละจ้าชีวิตคนไทยต่าง
เอาบ่
โอ้ยพี่
แดน
ไปยัง
นี่ยังกับมากินมาซุ้มกันเด้อจ้า
เอาไม่ถ่ายเหรอไม่เสียง
ไทยอยู่ไทย
เดี๋ยวไปเอาไอ้พี่คนกินเนาะ
ไม่เป็นไรบางช่ว งไปตัดเสียงได้
ตักไว้ให้เลยนะ ตักแบ่งกันเลย
โอ้ย thank you เอ็ม
จ้า
โอ้ยเส้นนี้จะไปให้ดมกินเหรอ
มันมีแค่หก
หกอันตัวเองให้พี่อันเดียวสามคน แล้วก็ไม่จะยอม
จับไปอีก
พี่ไม่ยอม
ไม่ยอมนะ